ตื่นแล้วเบน Good morning ยัง Good morning Good morning kiss ยัง สวัสดีค่ะ Good morning
ก็ได้
เช้านี้เราทำการตื่นกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะ
ออกจากบ้านแปดครึ่ง
เออ ออกจากบ้านแปดครึ่ง บ้านไหนมีเด็กเล็กก็คงจะเข้าใจในความเป็นทัวร์หอยทาก เรามีกันอยู่สี่ชีวิตนะคะ ซึ่งเช้าวันนี้ที่เราตื่นเช้าเราก็คือมีเหตุผล เพราะว่าเราจะไปกินร้านคาเฟ่ใกล้ๆบ้าน ที่แถวยาวมาก ขับผ่านทีไรก็คือแถวยาวมาก ยิ่งโดยเฉพาะในวันเสาร์อาทิตย์ช่วง brunch ช่วงแบบสิบโมง brunch ก็คือ breakfast กับ lunch นะคะ บางทีฝรั่งเขาก็แบบกินรวบไปเลย พี่ตู้ฟิล์มเราแย่แล้วแหละ <laughs> อันแสงที่เกิดขึ้นข้างหน้าจอนี้ไม่ใช่แสง flare หรืออะไร
เปลี่ยนแต่แรกไม่เปลี่ยน
ฟิล์มแตก ก็คือ โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยนละซื้อมาจากไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอยกรูปอ่ะ
อ๋อ โอเค โอเค เราต้องยกรถเข็นก่อน มาค่ะ คุณเบน
คนละฝั่งสามสอง
ไม่หลุด
ไม่หลุดแต่อย่าปล่อยครับ
นี่ <laughs> คือทางออกใกล้ๆอ่ะ เอ้ย ทางออกสบายๆเราก็มีแต่ว่าออกทางประตูข้างนี้เราจะใกล้คาเฟ่มากกว่า เราก็เลยจะออกกันทางนี้แทนนะคะ เช้ามาก ประชาชน ใช่ ประชาชน โอ้โห แดด ประชาชนยังไม่ตื่นกันเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเดินไปร้าน ใช้เวลาเดินประมาณไม่เกินสิบนาทีหรอก เดินนิดเดียว แต่ตอนนี้จะเก็บ กล้องก่อน เดี๋ยวมีแก๊งวิ่งราวมาเอาโทรศัพท์ฉันไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน
น่าจะละเอียดเลยครับ
ยังไม่รู้เลยว่าจะได้กินหรือเปล่า เพราะว่าถ้าคิวแบบยาวมากเกินไปก็คงไม่ไหว เพราะว่าเบนกินนมมาหนึ่งกล่องเท่านั้น จะทนไหวไหม ไปค่ะ อุ้ยนี่นี่นี่คนทิ้งรองเท้าส้นสูงซินเดอเรลล่า ว้ายคนละไซส์กันหรือเปล่า ถ้าไซส์เดียวกันก็โดนไปแล้ว <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวไปที่ร้าน ไปดูซิว่าคิวยาวขนาดไหน อาจจะอดกิน พ่อกับเบนจ้ะ ไปนู่นแล้วจ้ะ <laughs> เดินเลี้ยวไปแล้วจ้ะ <laughs> กลัวไม่ได้กินจ้ะ นี่ก็ลุ้นนะ ไปค่ะ รีบเดินดีกว่า แดดก็คือไม่ปรานีแม่เลย กันแดดเอา เอส พี เอฟ สามร้อยมั้งเนี่ยถึงจะอยู่เนี่ย นู่นนู่นร้านนู้นนู่น ร้านนู้นที่มีต้นไม้ใหญ่ๆ
คนจะทยอยเดินมา
ป๊าบแสดงว่าเรามาเช้ามาก สุดปัง เดี๋ยวเราต้องข้ามถนนไปก่อน นี่ คุณยายเป็นผู้นำทัพ ทัวร์ Republique ของเราในวันนี้
แดด
มีสองอย่างก็คือไม่มีคิวกับร้านเขาปิด
แดดนี่มันแบบ
เออ แดดไม่ไหวเดี๋ยวเค
ไม่ได้เอาหมวกมาด้วย
แต่แม่มีแว่นไง
แม่ยังมีอัน
แล้วแม่ก็มีเสื้อกัน ยู วี
ที่เหลือคือ
ไปค่ะ ข้ามค่ะ เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านเมือง แอล เอ ก็จะประมาณนี้ ไม่ได้แบบ busy มาก ก็จะเป็นเมือง
เอกลักษณ์ของ แอล เอ ก็คือ เดินไปเรื่อยๆก็จะมีกลิ่นพืชเขียวๆอยู่ตลอดทางอยู่ในอากาศลอยมา
เออ ใช่
มันถูกกฎหมายหมดนะ
เอกลักษณ์ มาริวาน่า <laughs> มึนหัวกันไปเลย อันนี้ก็คือสกูตเตอร์ไฟฟ้า เป็นอีกหนึ่งยานพาหนะที่สามารถเดินทางได้ใน แอล เอ เขาก็จะมีแบบ จี พี เอส ติดอยู่ แล้วก็มี charging station คนก็สามารถขี่งั้นงั้นงั้นนี่ดูฟุตบาทเขาสิ น้อง นี่ต้นอะไรจ๊ะเนี่ยใบก็ไม่มี <laughs> น้องออกไปจากตรงนี้ลูก ไป ให้ต้นอื่นได้มาโตแทนนะจ๊ะ หิวยังคะ <laughs> หิวยังจ๊ะ Are you hungry? อืม ไม่พูดกับแม่เลย คุณยาย เราต้องสู้นะคะ <laughs> คุณยายพร้อมไหมคะ ยายเหมือนยังไม่ตื่นเลย
ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น Express Window สำหรับมา Pick up order to go หรือว่า Take away นั่นเองนะคะ บางคนก็ไม่ได้นั่งทานที่ร้านก็มารับขนมตรงนี้ได้เลยสั่งออนไลน์มาก่อนนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นไลน์เบเกอรี่ pastry ต่างๆนะคะ ขนมที่เขาจะทำสดใหม่ทุกเช้าน่ากินทุกอันเลย มาค่ะ มาจ่ายค่าเสียหายกันนะคะ ออเดอร์ของเรานะคะ หมายเลขเจ็ด และนี่ก็คือเป็นเมนูมี breakfast มี lunch แล้วก็มีช่วงดินเนอร์นะคะ ก็จะเปิดทั้งวันเลย
ได้โต๊ะแล้ว อันนี้คือเรามานั่งโซนด้านนอก เพราะว่าข้างในร้านด้านในนั้นคนเยอะแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะสำหรับเด็กเท่าไหร่ เราก็เลยมานั่งกันข้างนอกนี่ open air ดาด้าดาด้าก็คือได้กาแฟมาแล้วหนึ่งแก้ว
พอนั่งโต๊ะปุ๊บกาแฟถึงโต๊ะเลย
เออ กาแฟมาถึงก่อนอีกอะ
บอกว่าให้ make sure ว่าเลข
ใช่ เราต้องมีเลขเจ็ดอ่ะอ่ะเลขเจ็ดนะ เป็นโต๊ะเจ็ดนะ
ถ่ายสนนราคาหน่อย
สนนราคาค่ะ จุกจุกเจ็บเจ็บเท่าไหร่เจ็ดสิบหกเหรียญ คูณสามสิบเจ็ดบาท โอ้
นี่คือ Order to go นะคะ ที่เราสั่งออนไลน์ล่วงหน้ามาก่อนแล้ว แล้วก็ไปรับที่หน้าต่างหน้าร้านมา เดี๋ยวเรามากินที่โต๊ะด้วย
ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะแล้วนะคะ อาหารก็มาแล้วมีทั้งหมดสามเมนูของพี่ตู้เป็น egg Benedict อันนี้ quiche ของคุณยายแล้วก็เอ่อของมาดามนะคะ ของอีฉันเองแบ่งกับเบน แล้วก็มีอะโวคาโดของเบนนะคะ เราเลือกนั่งกันข้างนอก เพราะว่ามันก็ flow กว่าในร้านน่ะสวยแต่ว่าคนแน่นมากก็เลย
เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศ
เออมานั่งข้างนอกดีกว่า เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่านะคะ เย้ วันนี้เราได้กินแล้ว
ตักชีสให้เขาหน่อยไหมล่ะมันโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกฉัน สำหรับภารกิจไปกินร้าน Republic ของเราวันนี้ก็จบลงแล้ว งงมากวันนี้ร้านคิวน้อย ปกติเขาจะยืนโอ้โหเป็นแบบห้าสิบเมตรอะไรอย่างนี้เลย คนจะเยอะมากแต่ว่าวันนี้ ไม่มีคน คือคนก็แน่นร้านแหละแต่ว่าไม่ได้แบบโอ้โหจนถึงขนาดว่าต้องยืนรอกันเยอะๆ ก็กินกันไปสามสี่ห้าอย่าง อิ่มกันเลยทีเดียว เราเดินกลับบ้านกันแล้วกำลังใกล้จะถึงบ้านแล้ว
ช่วยซื้อ dolly ที่มีล้อถอยหลังให้หน่อย
ตอน
แล้วเดินเร็วทำไมล่ะ
ฮะ
<laughs>
พี่ตู้เขาไม่ได้กลัวเลยนะแม่เขากลัวขี้หมา เขาไม่ได้ถนนมันถนนเรียบๆค่ะ ทุกคนคุณผู้ชมทั้งหลาย
เรียบที่ไหนเนี่ย
แต่สามีฉันอะคือมี issue กับกองขี้หมาสุดๆ
โอ้มันยกเยอะฮะ
ท่าเดิมพี่ตู้ตลกมากเลยอะ backward walk backward เป็นเห็นไหมดาด้า walk backward ดาด้าเก่งไหมปี๊บปี๊บปี๊บ
ปีบ
เปรี้ยงอัด
ระวังระวัง
ไปไหนจ้าพ่อจ๋า ไปไหนนะจ๊ะ พ่อก็คือถึงอพาร์ตเมนต์ปุ๊บต้องไปเช็คตู้ไปรษณีย์
มีฉันเช็คอยู่คนเดียว
ทุกวันชอบมากกับการเช็คตู้ไปรษณีย์
ไม่ได้ชอบ
เจ็บมาก็เยอะกับการเปิดตู้แล้วไม่เจออะไร
มันไม่มีใคร
มีอะไรเป็นของเราบ้างตู้ไปรษณีย์เออเปิดมาก็จะเจอแต่ของคนอื่นผู้เช่าเดิมที่อยู่มาแปดปีแล้ว
นี่เดี๋ยว ดูไหมนี่พวกคูปองคูปอง
คูปองส่วนลดไปกิน breakfast กันมา <laughs> พ่อก็ดูง่วงมากเราพาเบนมาว่ายน้ำเดี๋ยวเราไปว่ายในสระใหญ่จากุซี่เป็นน้ำร้อน โอเคไหมเบน Are you ready?
No.
Are you ready?
No.
เอ๊ะ
มองอีกสองไปละ
เอ๊ะ เนี่ย one two three เอาใหม่เอาใหม่ one one two three one two three jump one
ทำไม โอ้
one more time อ่ะแกเขาแบบมา one อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนับก่อนนับก่อนนับ one two three ก่อน one two three one two เก่งมากเลยอ่ะ
ฮะฮะ
ดึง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 
ไหนตีน้ำมาลูกตีน้ำ
เป็นการโชว์นั่งบนมือแม่
เร็ว จับเครื่องหลังก็อย่างเมื่อกี้เลยนะตอนนี้
อ่ะไป
อ่ะแล้ว
ไป one two อ่ะไป one
แล้ว kick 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 your legs yeah
kick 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 your legs kick your legs kick your legs kick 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 your legs kick your legs ทำยังไง
oh you can float แล้วจำจำจำ
kick use your legs use your arm นับ one two three โอ้โหตายท่าลงทุนนี่มันสุดยอดเลยนะเอา one two three เต็มเต็มเก่งมากเลยอ่ะโอ้โห more more you want more more เอามาจับ one two โอ้ใช่เขาเล่นน้ำไงคะมา
เชียร์เขาเชียร์เขาแหมสนใจ
มามา one มาไหมล่ะอ่ะ more more come on one two three โอ้เก่งเก่งมากเลยเอาเก่งมากเลยเก่งมากเลย
โอ้สูงสูงเลย
เก่งมากเลย
เอออ่าเร็วคุณยายจะจบคลิปแล้วนะหนึ่งนาทีแล้วนะ
อ่ะ one two
<laughs>
ตายไปเรื่อยเลยอะ
มองคนนู้นคนนี้ไปเร็วจับเบนครับจับโอเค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 
three อีกรอบหนึ่งดูคุณยายนะดูคุณยาย one อ่ะมา one
โอ้
อควาแมน
เก่งจังเลย ฮะ
พี่เขากินแตงโม กิจกรรมช่วงบ่าย เปิดโรงเรียนมอนเตสซอรี <laughs> ที่ระเบียงบ้าน ชอบเล่นมากประตูเนี่ย โอ้มีน้ำ อืม หาทำ มาแล้ว
โอ้ไม่ตักเลยเหรอ
โอ้จะหุงข้าวเหรอจ๊ะ เรากำลังเล่นข้าวมอนเตสซอรีกันอยู่ เป็นข้าวที่เขาเอามา ย้อมสีผสมอาหาร แล้วก็รู้สึกว่าจะใส่เป็นน้ำส้มสายชูให้มันแห้ง ตอนนี้เราก็มานั่งเล่นกันที่ระเบียงโอ้ยแดด
ซื้อข้าวหนึ่งถ้วยไหมคะ ซื้อข้าวหนึ่งถ้วยไหมคะ
แดด แอล เอ ไม่เคยปราณีฉันเลย
ซื้อข้าวหนึ่งถ้วยไหมคะ ยี่
อืมไม่เห็นเราตักผ้าด้วย ไม่มีที่ไหน real กว่านี้แล้ว บอกเลย เปลี่ยนชื่อช่องจากนาตาลีเดวิสเป็นนาตาเรียวไหม นาตาเรียว
เปียกแล้วเหรอเปียกข้าวเปียกแล้วลูก
เบนบอกให้พี่ๆ ช่วยกดอะไรคะ sub subscribe กดติดตา
อุ้ย
ม กดไลค์
อาเทเท
ใช่ไหม
เปียกไปในนี้เนี่ย
พูดเป็นไหม subscribe อะ
วายแต่เทในนี้เปียกด้วย เปียกจะบอกเปียกลูกโอ้โหไม่ที่ออก
นี่แหละ ข้างนอกบางทีก็ร้อนเกินไปที่จะออกไปสวนก็มาเล่นกันหลังบ้าน ใช่ไหมจ๊ะ
เปียก
น้องเบนชอบมาเล่นหลังบ้านไหมจ๊ะ ไปละ ไปเล่นกับลูกก่อน มา น้องอยากออกมาเล่นน้องก็ออกมานะคะ
ปิดประตูได้ค่ะเดี๋ยวล่ามออกมา
เออ ไป ปิดประตู close the door ปิดมุ้งลวดก็พอ
ปิดประตูด้วย
เดี๋ยวก็ล่ำออกมานะ
แล้วก็ล่ามกระโดดหนีไป
เออ แย่เลยนะ ไม่เล่นดินนะคะ
ตกปก
ไม่เล่นนะจ๊ะ เลี้ยงลูกบางทีก็ต้องเหมือนร้องโอเปร่า มีเสียงเบาเสียงหนัก <laughs> เสียงกรี๊ดบางทีก็มี ชอบเล่นมากเลยประตูอะช่วงนี้เป็นไรอะคะ มัน ทั้งมุ้งลวดทั้งประตูกระจก
ไม่ใช่ช่วงเนี้ยเล่นเล่นมาตั้งนานแล้วในเรื่องประตูยังไม่เบื่อที
ดูเนี่ย มาเร็วออกมาเล่นกับแม่กับคุณยายไหม
เลยครับ น้องเอาโยนในกล่องเสร็จ อืม
ท่าเท
อุ้ย
อุ้ยตายกระเด็นแล้วนี่
เล่นไปเล่นมาไม่เป็นไรหมด
ซื้อใหม่
เล่นข้าวสารแทนแล้วกันเออนี่ไงข้าวไงที่แม่เอามาไงสามสีอ่ะ
ข้าวสารเสก น้ำ
ว้าย no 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 water no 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 no
เต็มแกลลอนนะยกได้ยังไงไหวอะเบน
no no อืม อุ้ยเล็บเจ็บ อุ้ยเล็บจิกคอเลยอ่ะ
ก็แล้วมันกินหญ้าอยู่ลูก
เอ้ย เลือดออกป่ะเนี่ย
เด็ดหญ้าให้แมวมา ไหน
เนี่ย
ไม่ออก
แสบๆเลยเนี่ยหืมเล็บคม เลิกแล้วงั้นของเล่นข้างในดีกว่า
อ่ะเบนเอาเอาหญ้าให้กอลัมหน่อยสิเออหยิบให้กอลัมหน่อย ไม่ต้องไปยัดใส่ปากถือให้เขาเฉยๆได้ไหมคะ Yeah, you just hold it มานี่กอลัมอ่ะ ดอบหมดแล้วเหรอ เนี่ยเบนแค่ถือไว้เฉยๆก็พอ เออ เนี่ย ถือไม่ต้องไปยัดใส่ปากเขาค่ะ ถือ ถือเฉยๆอ่ะ อืมอ่ะก็ล่ำ
ไปแล้วไปเล่นข้างในแล้วนะจบแล้วนะคะ
แมวบ้านนี้ชอบกินหญ้า ก็ล่ำ
ไปเล่นของเล่นข้างในกัน
ของเล่นยอดฮิตของเบนใช่ไหม ซิงค์ซิงค์น้อยของเบนใช่ไหม ใส่ bubble bath ลงไปก็จะเป็นแบบมีฟองจริง ๆ
อ่าเดี๋ยวน้ำออกมาใส่ไว้นี่ลูกใส่ไว้
อันนี้ก็เป็น water table ที่แบบใส่น้ำลงไปได้แต่ว่ายังไม่ได้ใส่อะไรให้เล่นแค่ซิงค์พอ
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวน้ำหก หนูให้อยู่ในนี้ให้อยู่ในนี้
อันนี้เล่นได้เป็นแบบชั่วโมงอะ <laughs> นี่มันมีน้ำออกมา จริงๆ อืม สนุกไหมคะ โอ้โห เทน้ำเหรอ ทำอะไรจ๊ะ ทำคาปูชิโน่เหรอ ฟองนมเหรอ นั่นนี่ แมวออกมาหนึ่งหน่วยนะคะ
เฮ้ย
กอลัมเข้าบ้านไปเลย please
เราจะหยิบกระป๋องน้ำอันนึง
ไปเลย
ที่อยู่ในในตู้นั่นน่ะให้แม่ที่เอาเอารองน้ำข้างใต้
ไปเข้าบ้านไป วันหนึ่งกิจกรรมบ้านเราก็จะประมาณนี้เนาะ แอล เอ มันก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำเยอะ แล้วก็ ต้อง
No, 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 no.
ค้นหากิจกรรมอะไรที่เราอยากจะทำของเราเอง นี่ก็คือในลุคชุดอยู่บ้าน <laughs> ยังไงก็ใครที่ดูคลิปนะคะของบ้านเรา แล้วชอบก็ฝากอะไรคะเบน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณนะคะที่ติดตามไปละ บ๊ายบาย เบน บ๊ายบาย สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับยังไง ไม่เอาละ บ๊ายบายค่ะ